มา
Go go
move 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 let's go หัวหน้าอย่าลืมกินไอ้นี่นะไอ้ hot drink นะ
I'll just hop off for now.
ทำไมเพลงต้องขึ้นเลยอ่ะ
จะไม่เท
อู้ความจะเยือกนี้
ขึ้นแกะหาง ทิ่มหางทิ่มหางทิ่มตัวทิ่มตัวทิ่มตัว
โอ้
ไอ้เหี้ยรักเธอ
ทิ่มตัว
รักเธอหกทิ่มหาง
ทิ่มหางทิ่มหางทิ่มหางทิ่มตัว ทิ่มตัว เกสอน attack เรียบร้อย
หมดยังวะ
ไปด้วย
เข้ามายังเพื่อนกู charge slash ไอ้เหี้ย กูดาบไฟมันกากกว่า
ทำไมวะ
มันไม่ได้ใส่ไอ้ evil ไอ้นี่มาเฮ้ยไอ้เหี้ยออฟเซตโดนมันไม่ได้ใส่ evil focus มามันเลยชาร์จช้ากว่า
โอเค เดี๋ยว เอาดาบสวิตแอคไฟนี่แหละไปตี
เผอิญว่าอ่อนอ่อนให้อะครับอ่อนให้อะ
กูกูไม่อ่อนกับตัวนี้ ท้อกูท้อมาก
โอ้ยเหี้ยมามาตอนไปคน
เอ่อกูต้องไปที่ invitation list แล้วก็ accept
อุ้ยเชี่ยกันได้
มาแล้วครับ
อารมณ์แบบมึงเอามึงเอามันแบบที่มึงอยากจะเอาให้แม่งตายอาจจะสู้ได้พอดีพอดีสูสีกัน
ท้อจริงเลย
เชี่ยมาเผาหลับแล้วสินะ
ยังอยู่
อ่านึกว่าหลับแล้วใกล้แล้วนึกว่าใกล้แล้ว
นั่งดูอยู่
ดูความชิบหายอยู่
ใกล้แล้วใกล้
<laughs> เอ้าไปไหนอะ
หนี จบเฟสแรกหนี
เขาเรียกว่าลานประลองไม่ใช่ลานสังหาร
ลาน
สังหารเรา
ลานประหัต
สังหารมัน
ลานประหารชีวิต
นี่โอ้ยเชี่ยแม่งไง้
มาแล วเนี่ย ตาย มา
กันได้
ใช่
ไอ้เชี่ยแม่งไม่ทัน ชิบโอ้ โหโหโห โห อวัยวะรับเสียงอวัยวะรับเสียง
มีเหตุผลที่กูไม่อยากเลิฟปืนกับตัวนี้สักเท่าไหร่
<laughs> ของแสลงเลยกูชาร์จสแลช ไอ้เชี่ยแม่งเอ้ยเอาส้นตีนไอ้นี่เขียนไอ้เขียน
โดน
มึงกูล่อฮิราบามิมาแล้ว
เก่งมาก กูชาร์จสแลช เพื่อยัดแก้โอ้โหแม่งเจอกูแบบ
ไอ้เหี้ย เจ๋งป่ะ
ฟันแก้นี่อุ้ยออฟเซ็ตโอ้ยแต่แม่งไม่เด็ดแอนิเมชั่น ชิบหาย
กูว่าฮิราบามิกำลังมา
เฮ้ยชิบหายขาติดไอ้สัส ต้องใช้ยาแก้
ให้ไวเลย ให้ไวเลย แม่งลอยเป็นจานดาวเทียมเลย
เออเหมือนอยู่
เหมือนอารมณ์เหมือนคีล้อแบบพี่กำลังแบบค่อยๆมา
วิ่งเก่ง
เอ้ย มีกี่ตัววะงง
สาม
ฮิราบามิมีสามตัวลุงเป็นคนเรียกมาเฮ้ยระวังคนน้ำแข็ง
โอ้โห
จะตีหางไอ้เหี้ยหางอยู่นอกฉากไอ้สัส
ใช่ แย่มาก
ไอ้เหี้ยมึงเปลี่ยนอาวุธไปมา
คิดเช่นลูกพ่อ กันได้ที่หนึ่งหัวหน้าสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้
เขาโต้
อยู่ไหนวะ
ไอ้วิ่งหลบ
ครับครับ
ทูชาร์จสแลช
ดูลีเต็มหลอด
แม่งไม่โดน
กูชาร์จไอ้ ไอ้ตาย
กันได้ เย็ดแค่หัวหน้าช่วยผมไว้ ไอสัตว์อันนี้ไม่ได้ช่วย
นะ
เก่งมากลูกพ่อคิดเช่น
ลอยเป็นตุ๊กตายาง
ลงมา
เอาไอ้โทษไอ้เหี้ยกูไม่คิดว่าจะขึ้นขี่
จ้ะ
ไอ้เหี้ยเสียโอกาสตีเมื่อกี้เลยไม่นึกว่ามันจะขี่มาดิโอเคแผลที่หัวได้แล้วไปที่หางหางไกลจังเลย
ชาร์จสแลช
มึงกูจะชอบแทงที่หัวให้ได้แผลหนึ่งแล้วก็ที่หางได้แผลหนึ่งไอ้สัตว์หางมันไปไกล
เออหางไกลมาก
ไกลเกิน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวดูหัวหน้า
เนี่ยมันชอบมัน
มันสลัดทิ้งเหรอ
มันหลุดจังหวะที่มันแบบใช่
หาย
มันสลัดทิ้งเดี๋ยวรอแผลใหม่ได้อยู่
เนี่ยแผนนี้แหละ
ไอ้เหี้ย ใครที่กระดูกสันหลังยาวนี่หัวหน้าชอบมากเลยนะครับ ตีตามกระดูกสันหลังเลย เย้
เดี๋ยวขอแผล
มองไม่เห็นอะไรเลยมั้ง
ขอแผลเธอได้ไหม
ขอแผลหน่อยได้ไหม
เอาเฮียติดฉากสัตว์
เอาติดฉาก
น่าเกลียดเฮีย
ปัดไม่ได้
เออ
ปัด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 
มาแล้วเอ้าหลุดอีกแล้ว
เออหลุดบ่อยดีวะน่าต้องรอมันลงก่อน หนี แล้วเจอกันที่จุดหน้าตรงนี้แหละตรงนี้แหละมันบอกเลยว่ามันมาก
กูกู
ผมอยากเห็นความชิบหายของหนุ่ม
อีกแล้วเลย อีกแล้วเลย
เอ้าเฮียแม่ง
ลบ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 เดี๋ยวมันจะไอ้นี่มันจะพ่นน้ำแข็งเตรียมหลบ
โอเคมาถึงก็ฉิบหายเลยกู
ไอสัตว์ไม่ทันวิ่งลืม
มันยิงยังไง
เมออยู่ ดึง หัวหน้าดึง
หาไม่เจออ๋อเจอละ
แป๊บนึงรอมันขึ้นอยู่นี่ขึ้นแล้ว
ดึงแล้ว
โอเค อย่าโจมตีหาง โจมตีหาง ทูชาร์จสแลช เหี้ยไม่งหางไม่ขาดดีกว่า ไอ้เหี้ยคนนี้รอบนี้สุดหางมารอบนี้สุดหางเลยวะน่ะ
ต้องแบบว่าต้องให้นอน
ขาดแล้วจ้า
ขาดแล้ว
รอด
นี่มันฉายาพี่อัดนัก
ต่างหาง
นัก นักล่อหาง
ตัดหางนักต่างหางต่างหาง กันได้ ฟาดกูดิฟาดกูดิ
ไอ้
ไอ้เหี้ยไม่โดน
แม่งเอ้ย ไม่ได้สักที
แกแกมาอีกแล้วแกมาอีกแล้วแกมาที่หัวเลยรอบนี้ หางยันหัว ชิบหาย
ชิบหาย
เฮีย
อุ้ยเกือบเกือบสิ้นชื่อ
เฮ้ยมันดูเหนื่อยๆนะ
นี่อะไรที่หัว อะไรที่หัว
ยิบหาย
หาย
ยิบจริงๆเอากูออกไปเอากูไป
ลีลี
จริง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 
ไอ้สัส
เฮียเกือบตายสัตว์ เฮ้ย
ชิบหาย
มานี่มานี่น้ำแข็งอยู่นี่ตรงกูมาตรงตรงผมมาตรงผม มาตรงผม
วันนี้ก็ได้แล้วแต่
โอเคแยกแยกเลยแยกเลยใครไปตรงไหนได้ไปหัวหน้า
ไปได้ก็ไป
หัวหน้าไหนวะ
ตาย ตาย ตาย
ตาย
ตาย ตาย
มันมีวิธีนะคุณกด fast travel กลับก็ได้
เออฟ้าทำเวลกลับแคมป์อันนี้เฮียสัตว์
ไม่เล่นกูแล้ว
อันนี้หัวหน้าล่วงมาแล้วใช่ไหม
ดีนะ
ยังยังยัง
เอ้ยแล้วเมื่อกี้รอดได้ไงวะ
เรา เอาเขาเรียกว่าสุดแมป
อะไรวะเนี่ยเอ้ยสุดแมปก็รอดเหรอเพิ่งรู้วะเนี่ย
มือ
เอ๊ะหรอกูเคยสุด
แบบตายอยู่
map ไม่รอด กูเคยสุด map แล้วไม่รอดอ่ะ
อาจจะเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งเลย
map มันสั้นไปมั้ง อีกแล้วเหรอ
โอ้โหเหี้ย
โอ้ยจะตายเพราะท่านี้แหละไอสัตว์ เซนเซอร์หมดไอ้เหี้ย
ไม่ต้องห่วงกู หนีได้ยัง
ละครกูมาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ย
ได้แล้ว
อะคอนมาจากไหน
เอาไฟไปแดก เอาไฟไปแดก
โอ้ยโอ้โห กูกิ้งมาโดนพอดีเลยสัตว์เอ๊ะรอบนี้รอบนี้ตายแล้วไม่บ่นเพราะว่าอ่าจริงๆผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการต่อสู้จิตทหารนะครับแต่ว่ารอบนี้ไม่ได้ใช้ long sword ก็เลยไม่นับรอบนี้ไม่ใช้ long sword ก็เลยไม่นับ
มันจะกลายเป็นจุดโฟกัสนั่นแหละอย่างมันเพิ่งพ่นไอ้เนี่ยอะไรก็จะโฟกัสตีมันได้
เออ เออหัวหน้าส่วนใหญ่ถ้าสมมติว่ามอนแม่งพ่นไฟอะไรเงี้ยมันจะเป็นจุดโฟกัสในปากแบบ
แต่สีแดงเอ่อ
เออตีตีได้อะไรเงี้ยสวนได้การเด้นได้สวนได้แม่งตายฟรีหนึ่งทีเลยสัตว์เอ้ย บอดให้หรอก อีเจนลูกพ่อเก่งมาก
ไอสัตว์ cleanser หมดหมดแล้วโอ้ย
เดี๋ยวแม่งตีกูดิแม่งไม่ตีวะ เจอแผลแล้ว กรีดแผลที่หาง ดูชาร์จสแลช งานไงกูว่าแล้วเชียว เจอจุดอ่อนกรีดแผลที่หน้าอก
มีปะ
หนีละหนีละห่างนี่มันชำแหละได้หลายทีอยู่นะ เอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ
เฮ้ยไปได้
จินตหาเจม <laughs> ผมผมรู้นะครับผมรู้นะคุณได้อะไรนะ
ไอเจม
ไปได้
ให้กูเหอะ
เออให้ให้ให้เขาเถอะเขาโดนมาหลายรอบแล้วเรื่องไอ้นี่เรื่องอะไรวะเรื่องแบบ
โอ้ เรื่องไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
เรื่องไม่ได้เออเรื่องไม่ได้อะไร ให้เขาหน่อยให้เขา
กูยังจำท่ามันไม่ได้อยู่ดี จำได้แค่ว่าตีทีหนึ่งมันนานจัง
ไอสัตว์แล้วมึงเดาได้ไงวะดึงให้หน่อย
ลงยังลงยัง
ชูชาร์จสแลช เฮ้ย
หาย
วิ่งนี่วิ่งนี่วิ่งนี่ ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงผมตรงผมตรงผม
ไอ้เชี่ยกูล้ม
หัวหน้าลงจากไก่เดี๋ยวมันวิ่งเลย
มันได้
หัวหน้า หัวหน้า
ยัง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 ใจเย็นทุกคน
ไอ้เหี้ย ใจเราอยู่ตะตุ่มไอ้สัตว์ ขอตีหน้ามึงหน่อยดิตี
ตีหน้างานดำ
นั่นมัน
โอ้ย
ตีออฟเซ็ต อ่ะไม่โดนหรอวะ
ฮะโดนไหมเหรอ
เฮ้ยสวยนี่นา ตีหัว ทูชาร์จสแลช
ระเบิดเนี่ย เอ็กชาร์จแลดนี่เลย
เย็ดเย่เอาวะครับ
แตกไอ้เหี้ยฟอเล็กแตกเลย
ขาหน้าซ้ายแตกแล้วเหลือขาหน้าขวาแต่กูตีหัวกัน ทูชาร์จสแลช
เต็มหลอด
เฮ้ยเชี่ยแม่งไอ้โดนกัด
นี่เลย มึงมึงรู้เปล่าวะว่าไอ้จินดาหาดอะเวลาเราสู้ๆอยู่มีคำแนะนำบอกว่าไอ้เหี้ยมันมีกระดูกสันหลังหลายซี่ให้มึงตีหมายความว่าไงวะ
ก็คืออ่าประมาณว่า ไอ้มันจะมีส่วนที่เป็นชุดเกราะ ที่ที่แบบถ้าตีแล้วแตกแล้วมันจะได้ชิ้นส่วนเพิ่มอ่ะ พวกแบบไอ้พวกขาหน้าขาหลังอะไรพวกเนี้ยมันตีได้ เชี่ย
เคาน์เตอร์สิวะ
นี่ไงตีแบบขาหลังซ้ายแตกแล้ว
โอเค
ชาร์จซะแล้ว เอ้ยไอ้คนนี้เขาบินผ่านหน้าผมอะครับ
อ่า
มีจุดหนึ่ง
อ๋อหลังปะ
ไม่ไม่ไอ้ตรงตรงกลางตัวประมาณทาง
อ๋อโอเคได้ละ
ไอ้เหี้ยแม่งฉากสวยใช่ไหม
นี่มัน ไอ้เหี้ย นี่มันหัวหน้าหรือเบเบด
หมุนเก่ง มีกลางหลัง
นี่ครับ
เฮ้ยเจ๋งว่ะเมื่อกี้มันกำลังจะตบกูเลยสวย
แทงขาแล้วแตกไงเพราะว่า
เอาอีกแล้วแกไปอีกแล้วเบเบดอีกแล้ว
เพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้ากูมัน มันชาร์จสุดอะมันไม่สนว่ามึงตีกูโดนหรือไม่โดนกูจะ cancel
อ่า
กูจะมีการ knockback ไม่ได้การ damage นะ
การ knockback เรียบร้อย
อ้าวโอ้ จบเลยเหรอวะ
เจ๋งว่ะ
จบเลยเหรอวะ
เฮียพวกเราแม่งโหดว่ะให้ตายเถอะ
อ่ะ
ถ้าไม่นับว่ากูล่วงไปทิ้งจะหล่อมาก
ไอ้เหี้ยปกติน่าจะต้องมีสักอีกสัก phase หนึ่งวะ
ไม่ไม่ตอนนี้แหละทำว่าเท่านี้แหละ
กูเล่นนานกว่านี้ <laughs> ถ้ากูสู้เอง
โอ้โหถ้าสู้คนเดียวน่าจะนานอยู่อะ
ปาดเหงื่ออยู่เอาจริงคือปาดเหงื่ออยู่ตอนนี้นานอยู่
ถ้าเกิดว่าแบบถ้ามีของเท่ากันน่ะกูเลือกดีอาร์คไว้
กูอะไรก็ได้เย็ดเคนี่คือความร่วมมือของ เหล่านักล่าทั้งหลายนะครับเฮ้ยกูได้จินอาหารเจมมาอันนึงเมื่อกี้ตอนที่กูไปชำแหละ
จะหาไอซ์เจมได้เหมือนกัน
ว้าวผมได้ Blaze Gem ว่ะอันนี้มาเรื่องไฟ สิบแปดนาทีโอเคไม่เร็วสวยอยู่สวยอยู่ นี่ไงคนที่สองเป็นคนขี่จริงด้วยทฤษฎีมึง ทิมหางทิมหางทิมหางทิมตัวทิมตัว เกสซอนแอคแท็ก
Double attack
ไอ้เหี้ยคนแย่งแผลแอคแท็กว่ะ
อ่ะโอเคมาแล้วดาบโล่เล่นไงวะ
เฮ้ยจิ๊บ
หัวหัวหัวมันหัวมัน
มันจังจ้าซะเหลือเกิน
แฟดใครอ่ะ
แฟดเขาแฟดเขาไม่ใช่แฟด
อ่ะแปดของสิบเจลอส
ทูชาร์จสแลชเอ้ยหัวหน้าแม่งกระโดดหลบผ่านผมเอาเรื่องว่ะสี่ร้อยสิบห้า เอ้ยสวยนี่หว่า
เฮ้ยเหมือนติดพิษเลยวะ
หรอเออมันมีพิษอยู่มีพิษอยู่กระโดดไม่ได้เหมือนติดพิษอะติดจริงๆ
มีครับขึ้นมาแปะแทงลงมา
แฟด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 
กันได้เว้ย ทูชาร์จสแลช
จำได้เหมือนกัน
คนจริงอ่ะเขารับแฟดกันจริงๆหัวหน้าเวลาจะโดนอะไรหัวหน้ากดกระโดดหลบได้เลยมันจะกิ้งแบบต่อให้แฟดมาหัวหน้าก็ก็กระโดดได้อ่ะ
กดกดกระโดดนี่คือกดไอ้นี่ปะ
ใช่กด X กด X อ่ะ
กด X
เออ
พี่หนุ่มโคตรเหมือนนรก
นี่ครับใส่หัว
นรก
นี่ไง
ทำไมกดไม่ทันวะ
โหยคนจริงเขารับกัน เอาทำไมหัวหน้านอนหลับล่ะครับนี่ไม่ใช่เวลานอนหลับนะครับ
ง่วง
ไอสัตว์แม่งพ่นพิษใส่กูไอ้เหี้ย
เอาโลกไปแดก
ไม่โดนแฟดแต่โดนพิษ
กันแฟดกันอะไรได้ทุกอย่างแต่โดนพิษ
โอ้ตาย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 
ภาคนี้ถ้าดาภาคนี้ถ้าดาบโล่มันตีจุดโฟกัสอะมันจะกระโดดขึ้นไปแทงกระโดดขึ้นไปเกาะจุดพาร์ทนั้นอะแล้วแทง
จริงป่ะ
เดียวอยู่
ดูชาร์จสแลชไอสัตว์แม่ง
โดนติโดนหางตี
กูยังไม่ทันแพ้ชาร์จสลุดเลย
แล้วก็ยังเอาโล่กระแทกหัวได้เหมือนเดิมครับ
เพื่อการสตันใช่ไหม
เออไปไหน
มันคือโปเกโปเกนี่เอง
ใช่มันคือโปเกะเวอร์ชัน ย้อมแมว
อ๋อลืมไปมีท่านี้นี่หว่า
มันช่างจ้าซะเหลือเกินเอ้าหนุ่ม ทำไมนายลงไปนอนที่พื้นล่ะครับเขาไม่นอนกันแล้วเหี้ย
กู กูกดโล่อยู่หลังคอมันกูไม่กูไม่รู้ว่าตรงนี้มันโล่มันกันไม่ได้เพราะโล่มันต้องหันได้ถูกด้านอะแต่กูอยู่หลังหลังคอมันแล้ว แฟดมันอยู่ที่ปากใช่ปะกูควรจะกันได้แต่มันไม่นับ
ไอ้เหี้ยแย่ว่ะ
งง
ไอ้สัตว์สับหางไม่ทัน
มันเหมือนตัวในในภาคเวิร์ที่ปล่อยแฟลชได้อะ
จำไม่ได้เลยว่ะครับ
ไอตัว กิ้งก่ากิ้งก่าสีน้ำเงินอะที่อยู่ในแมปสอนอะ
ไอ้สัตว์รอบนี้เป็นกูที่โดน
ก่อนที่จะไปเจอลาเกียนาพี่จำได้ปะแมปนั้นอะ
ลืมลืมหมดแล้ว ภาคนั้นลืมหมดเลยอ่ะอ๋อไอตัวที่มันหัวหัวกลมๆปะ
ที่มันเป็นหัวมัน
นั่นมันน้ำแข็ง
เหมือนเหมือนมีปีกเหมือนมีปีกอยู่บนหัวที่มันจะปล่อยแฟลชใส่เราอะ
จำได้แล้วจำได้แล้วไอตัวที่เหมือนข้างคาวน่ะ
อ่าไอ้นั้น ไม่อ่ะไม่ใช่นั้นปอมโปโปโลไม่ใช่พี่
จะยากแล้ว
ไอตัวเหมือน
เออนี่ครับการแฟนรับติดออฟเฟนซีฟการ์ด
นี่
เหมือนอะไรวะเหมือนในเหมือนในเสาแรปเตอร์อะพี่แต่เป็นตัวสีน้ำเงิน
กันแฟดได้เหมือนกัน
อะทำไม
เฮ้ยเขาปั่นอีกแล้ววะครับคนนี้ขยันปั่นที่หายเลย
อ๋อ
ดีหรือไม่ดี
เฮ้ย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 
ไก่ไฟ
ไก่มาไก่มา
ไก่มา
ไก่มาเพราะขน
ไก่มาเป็นรถ
เออไก่มาเขาขน ไอ้เหี้ยขอบคุณครับคุณไก่คุณชาร์จแลน แต่มึงอย่ามาขวางดิเหี้ยไก่โอ้ยเขาหนีแล้วเห็นไหมเนี่ยแบเรียเลน ไอสัตว์ไม่โดน
ตัวมันกันแฟดเปล่า
เป็นได้
มึงมาไอสัตว์มึงมา
ตัวหลังมันหลังแม่งเหมือนในนี่เลยว่ะเหมือนรูเลย ใครเป็นโรคกลัวรูนี่สวยเลยเนี่ย
ใช่ใช่ แย่มาก
มันมีท่านี้ ชึบชึบชึบแปะแปะ เฮมเบเกอร์
เอาชื่อท่ากูไปอีกแล้ว
ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง
เออ เอาดิ
มันได้อย่างนั้นมันได้อย่างนั้น
เออ
คนนี้อีกแล้ว คนนี้อีกแล้ว กูกำลังจะตีคนนี้อีกแล้ว
นัก นักล่าเหรอ โอ้โห นอน
มันแกล้งตายตัวนี้แกล้งตายตัวนี้แกล้งตาย
ทางคาดยัง
ต่อเอาให้
เอ้ยมันต้องมันต้องชำแหละก่อนมันต้องชำแหละก่อนมันแกล้งตายจริงแต่เราต้องชำแหละก่อนพอเราชำแหละเสร็จมันจะลุกขึ้นมารอบหนึ่ง
หนัก
เฮมเบเกอร์
เนี่ยเนี่ยมันจะลุกขึ้นมาละ เอ้าล่วง
มึงแกล้ง
เอ้า ไอ้เหี้ย
อะไรวะเลือดหมดเลือดหมดไม่เติมเหรอ
มึงแกล้งตายด้วยเหรอวะไม่เคยเห็น
เลือดหมดไม่เติมเหรอ
ไม่พอแม่งขึ้นมาปุ๊บตายเลย
เออแปลกว่ะ
หรือว่า
เดี๋ยวกลับไปย้อนดู replay เกิดอะไรขึ้น
หรือว่ามันจะเป็นนกฟีนิกซ์
เฮมเบเกอร์
ไอสัตว์แม่งหนี
ดีนะภาคนี้เฮนเบเกอร์ใช้ง่ายดี
เอ้า
<laughs> ชื่อท่ากูอีก
โอ้กระดูกเพียบเลย
ใช่ใช่ตรงนี้คือ
เออแต่ภาคนี้แปลกนะมันมี terrain บางมันมี terrain บางที่ที่ต้องใช้นกปีนอย่างเดียวปีนไม่ได้ด้วย
อ่าใช่ใช่ใช่อย่างเช่นไอหินหินลอยได้อ่ะอันเนี้ยเป็นตัวอย่างที่ดีเอ้ยมันพ่นพิษไม่ออก
แล้วภาคนี้มันเหมือนมัน exhaust กับสถานะ stun มันนับเป็นอันเดียวกันอ่ะมันบิวต่อกัน
อ้าวเหรอ
เออ
คำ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 
เข้าใจ
คำเค็มหวานครับ
วิ่งมาเก เย่ เย่ได้ละ
quest quest เสร็จไหม quest สำเร็จไหมเอ้ยใครได้อะไรใครได้อะไรไอสัตว์
สำเร็จ
เฮมเบเกอร์
อะไรของมึงกูดูไม่ทัน
มันมีท่าเนี้ยมึง มันมึงนะ
เกียดไม่พอสิ
มันจะกระโดดอะถ้าถ้าชาร์จเต็มมันจะโดดขึ้นไป จับสองมือแทงลงมาจากบนหัว
โอเค Helmbreaker at home ใช่ไหม
ใช่ใช่
Helmbreaker at home
มันคือบาซาลิออสนั่นแหละ
ใช่มันคือบาซาริออนแหละเพลงไหม โอบาซาเอบาซาเอ
ไอ้บาซาเอ
เคยฟังไหมเคยฟังไหม มันช่างจ้าซะเหลือเกิน โอ้ยเชี่ยตีไม่เข้าไอ้สัตว์ โอ้ยเชี่ยตีไม่เข้าอีกแล้ว
โกโก้
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งไม่เข้าจริง
โอ้ยเชี่ยแม่งกิ้งกิ้งแบบหินกิ้ง
โหตัวอะไรวะเนี่ยอ๋อ
โอ้ยเฮียตีปีกไม่เข้าเออโอ
กูเอาโล่
เอาเหี้ย
เคหัวหน้าตีตีสองทีแล้วย้ายเลย
จำได้แล้ว เราต้องตีท้องให้แตกมาแล้วเขาจะกลายเป็นจุดอ่อนปะ
ใช่ใช่ต้องตีท้องให้แตก
เดี๋ยวกูเอา เดี๋ยวกูเอาโล่เคาะให้
โอ้ยเชี่ยแม่งตีโดนตีนี่
เฮมเบเกอร์
สวย
ล้มไปดิ
กู charge slash กู charge slash ไอ้เชี่ยไม่
เฮมเบเกอร์
ไอ้เชี่ยตีดังป๊อกกูเกลียดมัน ว่าแล้วเชียว
แม่งทำท่าจะอ้าปากแล้วก็ไอ้โคตรเชี่ย
แล้วก็กิ้ง โอ้ยหางสูงเว้ยตีไม่โดนไอ้ เอ้ยสวยนี่นะ ระวัง
เย้ยไฟ
นี่คือไฟกอซิล่า ไอ้สัตว์เฮ้ย
โอ้โห
ไม่ไม่เข้ามาทำเหี้ยอะไร
กันได้แล้วก็ติด offensive guard ไหมครับ
เย็ดเค ไอ้ เหี้ยตีไม่เข้าเลยอะไรวะ
Perfect Rush ใส่ท้องแปะ Hellbreaker
ตีหัว กันได้
โอ้ย Tamer ว่ะ
กูชาร์จสแลช นี่ไงโดนไปดิ
ไอ้เหี้ยเอาโล่เอาโล่ดันไฟได้เอาโล่ดันไฟได้สัตว์
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
เย็ดเค เอาครับ cinematic อะ
เออ เอาโล่ดันไฟเดินเข้ามา
cinematic กับ cinematic เท่มาก
ความคมลดเร็วจัดเลยนั่งตีพื้นแข็งแข็งเลย
แบบไอ้เหี้ยตีปีกแขนตรงปีกแบบตรงต้นแขนมันอะต้นปีกมันแม่งไม่เข้าตีขาไม่เข้า เฮ้ยเชี่ยโอ้โหตีติดอีกแล้ว ไอ้นี่ไงท้องแตกแล้ว
เฮ้ย belly broken
หัวหน้าเก่งมากหัวหน้าตีท้องมันแตกอะ
ทำอะไรไปวะ
ชิปไอ้แกนหลับไอ้สัตว์
หาย มี energy drink ไอ้สัตว์
<coughs> ไม่มีกูไม่มีกูไม่ได้พกมาโอ้ยหลับไปหกวิ
ไอ้เหี้ยเอาไฟได้
ไอ้เหี้ยแต่พอกูนอนอยู่กูเลยไม่โดนท่านี้ตลกสัตว์
โอ้ยเหี้ยเข้าหน้า
ไอ้แม่งเอ้ย ขอกูตีหางมึงหน่อยนะ
Perfect รับใต้พุงแม่งไอ้เหี้ย
อ้าว
ตาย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 ทุบ
หาง
อ้าว
หาง
โอ้ย
ไม่เป็นไรได้อยู่ เฮ้ยแม่งโอ้ยโดนแขนหลับอีกแล้ว
หาย กำลังไป
โอเครอดแล้วรอดแล้วขอบใจมากรอดได้ไงวะ
ตื่นยัง ไปตีเพื่อนมันไม่ตื่นเหรอ
เย็ดแก้หัวหน้ามาแล้วว่ะ
เฮ้ยมีแผล
คนจริงบินค่า คนคนจ้าบิน
เฮ้ยเนี่ย
ชาร์จสแลช ซ้ายขาหลังขวา
โอเค
กำลังไปกำลังไป
รับทราบ
พูดปุ๊บไปปั๊บ คนนี้นี่แม่งของจริงว่ะ มีเกียรติ
ไปไหนอ่ะหนีแล้วอ่ะ
หนีแล้วจ้ะมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ตัวอะไรนะ
มึงจะตดอะไรวะ มันไม่มีอะไรออกโว้ย
ไม่รู้
จริง ใครอีกเฮ้ยโอ้โหออฟเซ็ตโดน เฮ้ยไฟหมดแล้วนี่หว่า อยาก กูกันอ๋อ เหี้ย
เงินบ้องหมดแล้ว
แม่งตอนแรกมันโอ๊ยแม่งเอ้ยอย่าให้มีครั้งที่สาม
เฮ้ยนั่นอะไรน่ะ
ไอ้เหี้ยครั้งที่สี่ไม่ควรแล้วกลัวโดนเยอะแล้ว
เดินเข้าไปโอ้ยเหี้ยดันไม่ไหว
เจ็บดิ เจ็บดิเมื่อกี้เห็นไหมว่าน่าจะเจ็บอยู่อะ ปีกแตกไอ้เหี้ยแม่ง ขาซ้ายแตก ไอ้เชี่ยแล้วจุดก่อนอยู่บนหลังใครกูจะไปตีได้วะ ดูชาร์จ
โอ้ยเชี่ยตาย
โอเคไม่เป็นไรได้อยู่
ตาย
เหลืออีก
แม่ง เชี่ยเลือดแบบ ครึ่งหลอดนิดๆนี่ตายเลยเหรอ
โอ้ยครึ่งหลอดน้อย
แสดงว่ายังไม่ได้ทำชุดเลยดิ
เอาเหรอ
ไม่ครึ่งหลอดก็น้อยอยู่
เออแต่ครึ่งหลอดก็น้อยอยู่ไม่ควรให้ต่ำกว่าครึ่งหลอด
เมื่อกี้กำลังวิ่งวนอยู่แม่ง
ทุบหัวไม่โดนเหรอ
ไปเรียนเลย สวย ชิ้นส่วนดอกอีกแล้วอะไรวะ กันได้เฮ้ยแขนสีฟ้า ต้องใส่แว่นตากันแขนสีฟ้า
เมื่อกี้ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้พ่นไฟ
ได้เลย
ไอ้เหี้ยพูดปุ๊บแม่งไปปั๊บ
เมื่อกี้
วันจริงจริงๆว่ะสัตว์
ตลกอ่ะ เมื่อกี้แม่งพ่นไฟอยู่กูเอาโล่เอาโล่ทุบแก้มแก้มขวาแม่งหยุดพ่น
เออ ของหางมึงเมื่อไหร่จะขาดถามจริง
ไอ้เหี้ยล่วงเออ
อ๋อโดนแก๊สหลับเหรอ
เปล่าโดนเตะล่วง
เติมเติมยาให้โอ้ยเชี่ยแม่งไอ้ลงมาโดนเชี่ยอะไรไหม ชาร์จแลน
อันนี้จะไปเหลืออะไรวะตาพูดแบบนี้
อะไรนะ
นี่จะไปเหลืออู้เหี้ยตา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 ย
เฮ้ยรอบนี้ตายได้นะเควสใหม่เรียบร้อย
เออ สุดยอด
พลังแห่งชาร์จแลน หางไม่ขาดไม่เป็นไร เอารอดเอาตัวรอดได้ก็พอละ แม่งคือแบบหงุดหงิดที่ผายตีแบบกิ้งตีแบบกิ้งตีแบบกิ้งเนี่ยแบบไอ้เหี้ย
คือโลแม่งหนามาก
ตัวมันแบบมันแข็งมันต้องตีตามจุดอ่ะมันไม่ได้แบบตีได้ทุกจุดอ่ะ ตีตรงแบบต้นแขนแม่งก็ไม่ได้ตีตรงแบบ
อืม
แบบที่อะไรก็ไม่ได้แม่งอ่ะ